ห้ามเข้า Roblox วันที่ สิบแปด มีนาคม ไม่งั้นแฮกเกอร์ John Doe จะมาแฮกคุณ ผู้เล่นต่างออกมาเตือนภัย ให้ระวังถูกแฮก ฮะ นี่คือเรื่องจริง หรือเรื่องจ้อจี้ มีผู้เล่น Roblox คนหนึงออกมาเตือนภัย ว่าอยู่ดีๆ เขาก็โดน add เพื่อนโดยคนที่ชื่อ John Doe John Doe ได้ชวนเขาเข้าไปเล่นใน map แปลกๆ ที่มีข้อความสีแดงเขียนว่า days until launch fourteen weeks เหลือเวลาเปิดตัว สิบสี่ สัปดาห์ ซึ่งนั่นคือวันที่ สิบแปด มีนาคม เขาคนนั้นเลยออกมาโพสต์ว่าให้ระวัง John Doe นะ สิบแปด มีนาคม John Doe จะมาแฮก Roblox ตอนนั้นผู้เล่น Roblox ก็เลยต่างกลัวไปหมด แล้ววันที่ สิบแปด มีนาคมก็มาถึง ผู้เล่นบางคนไม่กล้าเข้ามาเล่นเกม ส่วนผู้เล่นที่ได้เข้าไปเล่นเกมนั้น ก็ได้เจอกับความปกติ ฮะ สรุปไม่มีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นเลย เอ้า เบิร์ดคำซีวาว Roblox เลยได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ
บัญชี John Doe เป็นแค่บัญชีที่ Roblox ได้สร้างขึ้นมา ซึ่งผู้สร้างก็คือ ซี อี โอ ของพวกเราเองจ้า
เราตั้งใจใช้ John Doe เป็นบัญชีของการ test ระบบเกมเพียงเท่านั้น ผู้เล่นไม่ต้องตกใจกลัวไปนะจ๊ะ แล้วทำไมพี่ Roblox ไม่ประกาศให้เร็วกว่านี้ ผู้เล่นเขากลัวกันไปหมดแล้วเนี่ย สรุปว่าแฮกเกอร์ John Doe ไม่ได้เป็นแฮกเกอร์จริง เป็นเพียงเรื่องจ้อจี้ จบข่าวครับ ขอบคุณครับ และพวกเราอยากให้มาแฉแฮกเกอร์คนไหนกันต่อ หรือเคยเจอแฮกเกอร์ใน Roblox กันบ้างไหม เม้นบอกเจมินได้นะ